สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับครอบครัวอยู่นะจ๊ะ ในเรื่องของครอบครัว หัวข้อในวันนี้ก็คือ เรื่องโครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว เรื่องต่อไปก็คือ บทบาท หน้าที่ และสิทธิของตัวเองในครอบครัว สุดท้ายก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะ เรื่องโครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว จากคลิปก่อนๆ เราก็เคยเรียนเรื่องครอบครัวเหมือนกันนะ แต่ที่เรียนไปนั้นเป็นวิชาประวัติศาสตร์ มาวันนี้ก็เป็นวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งก็เรียนเรื่องครอบครัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณครูก็มีเพลงเกี่ยวกับครอบครัวมาให้ฟังอีกรอบนึง นักเรียนคงจะจำได้ ถ้าใครจำได้ก็ร้องตามกันไปด้วยเลยนะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงด้วยกันเลยจ้า
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่าเป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยายเป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของ พ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคนคือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
ก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลงครอบครัวของฉัน สนุกไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของครอบครัวกันก่อนนะ ครอบครัวก็หมายถึงบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป อยู่ด้วยกัน อยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูแผนผังกันก่อนนะ สำหรับแผนผังในนี้คุณครูก็จะให้ดูเนี่ย มีทั้งเริ่มจากคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าก็อยู่ฝั่งของคุณพ่อ คุณตาคุณยายอยู่ฝั่งของคุณแม่ เห็นไหมเอ่ย มาดูก่อนนะ คุณปู่ก็คือท่านเป็นพ่อของพ่อ ส่วนคุณย่าก็เป็นแม่ของพ่อ คุณตาล่ะ คุณตาก็เป็นคุณพ่อของคุณแม่ และคุณยายก็เป็นคุณแม่ของคุณแม่เรา มาดูอีก นอกจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้ว ก็มีคุณพ่อคุณแม่อันนี้เรารู้อยู่แล้ว มีสมาชิกเพิ่มมาอีก ก็คือพี่สาวของคุณพ่อ หรือพี่สาวของคุณแม่ เราก็เรียกว่าคุณป้า ส่วนพี่ชายของคุณพ่อ หรือพี่ชายของคุณแม่ เราก็จะเรียกว่าคุณลุง มีอีกนะ ถ้าสมมุติว่าคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยาย มีลูกอีก ก็คือ เป็นน้าเป็นอาของเรานี่แหละ เอ๊ะน้ากับอาเนี่ยจะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่กันนะ คุณอาเนี่ย ก็เป็นน้องของฝั่งทางพ่อ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็จะเรียกว่าคุณอา คุณอาจะเป็นน้องของคุณพ่อ สำหรับคุณน้า คุณน้าก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณน้าเนี่ยจะต้องเป็นน้องของคุณแม่ นอกจากนี้แล้ว พอคุณพ่อคุณแม่เราแต่งงานกัน ก็มีเราใช่ไหม เราก็เป็นลูก ถ้าสมมุติว่า ท่านไม่ได้มีเราเป็นลูกคนเดียว ก็เราก็จะมีพี่มีน้องใช่ไหม คนที่เกิดก่อนเราเราจะเรียกว่าพี่ คนที่เกิดหลังเราก็จะเรียกว่าน้องสำหรับคนที่เรียกว่าพี่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพี่ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าพี่สาว ถ้าน้องล่ะ ถ้าเป็นน้องผู้ชายก็จะเรียกน้องชาย และน้องที่เป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าน้องสาว เอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องบทบาทหน้าที่และสิทธิของตนเองในครอบครัวกันนะจ๊ะ ว่า แต่ละคนเนี่ยอยู่ในครอบครัวเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่และมีสิทธิ อะไรกันบ้าง เริ่มมาจาก คุณพ่อคุณแม่ก่อน คุณพ่อ ก็มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูสั่งสอนลูก และ คุณพ่อก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย เป็นผู้ที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนคุณแม่ คุณแม่ก็มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูสั่งสอนลูกเหมือนกัน แต่คุณแม่เนี่ยก็จะต้องเพิ่มหน้าที่ในการดูแลทุกอย่างภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอาหาร เรื่องความสะอาดในบ้าน ความเรียบร้อยภายในบ้าน ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่ แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่ก็ทำงานเหมือนกันนะ คุณแม่ก็ทำงานช่วยกันหาเลี้ยงครอบครัว ช่วยกันเลี้ยงลูก เลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวทุกคน แล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายล่ะ ถ้าบ้านไหนมี คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านก็มีอายุมากแล้ว ท่านก็ จะช่วยดูแลหลาน บางท่านที่ทำงานได้อยู่ ท่านก็จะทำงานและก็หาเลี้ยงครอบครัวด้วย แล้วลูกล่ะ ลูกมีหน้าที่อะไร ตอนนี้เนี่ยตัวเราเนี่ย เราถือว่าเป็นลูก เราเป็นเด็ก เรามีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องสิทธิ สำหรับสิทธิ พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อน คุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะตักเตือน อบรม สั่งสอนเรา มีสิทธิ์ที่จะทำโทษเราได้ เมื่อเราทำผิด และสิทธิ์ของเด็กๆล่ะ สิทธิ์ของลูกล่ะ มีอะไรบ้าง สำหรับลูก ลูกมีสิทธิ์อะไร เริ่มแรกตั้งแต่เมื่อเราเกิดมา เรามีสิทธิ์ที่จะใช้นามสกุลของคุณพ่อคุณแม่ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับความรัก เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแล เลี้ยงดู ปกป้อง คุ้มครอง และเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาด้วย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยกันต่อเลยนะ สำหรับการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยนี้ มาดูอันแรกก่อน มาดูคำว่าประชาธิปไตยก่อน สำหรับคำว่าประชาธิปไตยก็หมายถึงการปกครองที่ใช้เสียงข้างมากเป็นหลัก ในที่นี้เราต้องยอมรับฟังเสียงข้างน้อยด้วยนะ สำหรับการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยในครอบครัวนี้ เราก็จะแบ่งออกมาเป็น2อย่างก็คือการมีส่วนร่วมโดยการตัดสินใจร่วมกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัวด้วยกัน เอามาดูในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันก่อนนะ ก็อย่างเช่น ในครอบครัวของเราเนี่ย สมมุติว่าเราตกลงว่าเราจะไปเที่ยวด้วยกัน เอ๊ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนดี สมมุติว่าคุณแม่ก็เสนอบอกว่า คุณแม่อยากไปทะเล คุณพ่อก็เสนอบอกว่าอยากไปเที่ยวน้ำตก เอ๊ะ แล้วเราจะหาข้อตกลงกันร่วมกันได้ยังไง เราก็ต้องทำอะไรเอ่ย เราก็ต้องโหวตเสียงใช่ไหม ในการโหวตเสียงเราก็ถือเสียงข้างมากเป็นหลัก สมมุติว่าในบ้านของเรามีสมาชิกอยู่5คน 5คนนี้ก็จะมี คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย แล้วก็มีตัวเรา สมมุตินะ 4คนนี้ลงคะแนนเสียงบอกว่าเราจะไปเที่ยวน้ำตกกัน เพราะฉะนั้น เรา ทุกคนในบ้านก็ต้องยอมรับว่า เราจะไปเที่ยวน้ำตก ต่อมามาดู การทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง ในครอบครัวเนี่ย ในการทำกิจกรรมในครอบครัว เราก็จะมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น มีการแบ่งหน้าที่กันทำ และมีการร่วมกันแสดงความคิดเห็น ในกิจกรรมต่างๆของครอบครัว ในการแบ่งหน้าที่กันทำ เอาดูง่ายๆ ก็อย่างเช่น งานบ้าน เราอยู่ร่วมกันในบ้าน เราก็ต้องช่วยกันทำงานบ้าน อย่ายกภาระส่วนใหญ่ให้กับคุณแม่ เพราะคุณแม่ท่านก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราเป็นสมาชิกในครอบครัว เราต้องช่วยกันทำงานบ้าน อันไหนที่เราสามารถช่วยทำได้ เราก็ต้องทำนะ ในการแบ่งงานกันทำก็อย่างเช่น สมมุติว่า คุณแม่รับหน้าที่ในการทำอาหาร ในการซักเสื้อผ้า คุณพ่อก็ล้างรถ รดน้ำต้นไม้บ้าง ตัดหญ้าบ้าง ส่วนตัวเราล่ะ เราช่วยอะไรได้บ้าง อ๋อ เราก็ช่วยล้างจาน ช่วยกวาดบ้านถูบ้าน ในการแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆในครอบครัว ก็มีอย่างเช่น สมมุติว่า เราจะปลูกผัก เอ๊ะ เราจะปลูกผักหน้าบ้าน หรือจะปลูกผักหลังบ้านกันดี คุณพ่อก็อาจจะเสนอว่า เฮ้ย เราปลูกหน้าบ้านกันดีไหม มันจะได้สวยงาม ส่วนคุณแม่ก็บอกว่า เอ้ย เราปลูกข้างหลังบ้านดีกว่า ปลูกใกล้ๆห้องครัว เพราะคุณแม่จะได้ไปเก็บผักได้ง่ายๆ นี่ก็เป็นความคิดเห็นเหมือนกัน เอาล่ะ ตอนนี้ ถ้าทุกคนเข้าใจกันแล้ว วันนี้คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะ เป็นเกม ทายซิใครเอ่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ หลังจากดูคลิปแล้วให้เด็กๆเข้าไปเล่นเกมกันทุกคนเลยนะ เราจะได้มีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นจ้ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย